ตามล่าขบวนการค้าไม้พยุงข้ามชาติ จากที่ราบสูงของไทยขุมทรัพย์ธรรมชาติผืนสุดท้ายแห่งเอเชีย สู่แดนมังกร
มีของอ่ะส่งให้เขาได้เลยเขาก็รับหมดเลยอย่างเนี้ย
กับ Hot News วันที่ 9 ถึง 13 มิถุนายนนี้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Hot News อังคารที่ 10 มิถุนายนนะครับ วันนี้เรายังคงเกาะติดขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านะครับซึ่งเวลานี้สถานการณ์นั้นรุนแรงและก็กลายเป็นปัญหาที่มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมากแล้วก็ขยายเป็นเครือข่ายข้ามชาติด้วยนะครับจากอดีตปัญหานั้นเคยอยู่ที่การลักลอบตัดไม้สัก เรื่อยมาก็เป็นไม้กฤษณาซึ่งเป็นไม้หอมนะครับแล้วปรากฏว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาความต้องการไม้พยุงมีสูงมากในประเทศจีนและเวียดนามทำให้หลายฝ่ายก็เริ่มกังวลนะครับว่าไม้พยุงของไทยใกล้จะสูญพันธุ์ในอีกไม่เกิน 2 ปีข้างหน้านี้แล้วส่วนหนึ่งเกิดจากการปั่นราคาจนกลายเป็นไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะครับถึงลูกบาศก์เมตรละ 2-3 แสนบาทนะครับ วันนี้ เราจะให้ดูนะครับว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงนิยมไม้พยุงเป็นอย่างมาก เรามีตัวอย่างของไม้พยุงและไม้สักไม้เห็นกันนะครับ ทางนี้เป็นไม้พยุงครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าแบบนี้ก็จะเห็นว่าไม้พยุงความสวยงามจะอยู่ที่ลักษณะของสีเป็นสีแดงอมม่วง หรือคล้ายๆกับเป็นสีเลือดหมูแก่ๆนะครับนี่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับนี่เป็นแก่นแล้ว ไม้พยุงจะเป็นไม้ที่เมื่อขัดและก็ชักเงา จะสวยมากครับเป็นไม้ที่ถือว่าเปลือกสีเทาๆนะฮะ พบมากในภาคอีสานและภาคตะวันออกอยู่ในประเภทป่าดิบแล้งและก็ป่าเบญจพรรณนะครับ ไม้พยุงโตยากแล้วก็ปลูกยากแล้วก็โตช้านะครับใช้เวลาอาจจะ 30-40 ปีจึงจะสามารถนำมาใช้ได้นะครับไม้พยุงนอกจากจะราคาแพงเพราะความสวยงามคุณสมบัติเฉพาะของเขาแล้วก็มีความเชื่อประกอบมาด้วยนะครับว่าถ้าใครได้ครอบครอง จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองฐานะดีขึ้นเพราะคำว่าพยุงก็คือการประคับประคองให้อยู่อย่างมั่นคงซึ่งปัจจุบันนี้พยุงนั้นแพงกว่าไม้สักแล้วนะครับนี่คือพยุงถัดมาทางนี้ครับทางนี้นี่เป็นไม้สัก ไม้สักหลายคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะคุ้นเคยกับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้สักความสวยงามจะคนละแบบกับพยุงเป็นลักษณะสีเหลืองทองนะนี่เป็นไม้สักทองดูตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นความสวยงามเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อขัดและชักเงาขึ้นมาจะเห็นสีเหลืองอร่ามแล้วก็มีลายของไม้สักเนี่ยครับ ปรากฏขึ้น ตามเนื้อไม้ เมื่อมาทำเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาแพงนะครับเมื่อก่อนนี้ไม้สักเป็นที่ต้องการมาก แต่ว่าเมื่อรัฐบาลประกาศปิดป่า การหาไม้สักก็ยากขึ้น ช่วงหนึ่งคนก็หันมานิยมตัดไม้กฤษณาแต่ว่านั่นเอาเป็นไม้หอมนะครับแต่ว่าล่าสุดก็เป็นไม้พยูงเนี่ยครับ ไม้สักนี่เป็นไม้ที่รู้จักไปทั่วโลก ไม้สักเป็นไม้คุณภาพสูงแข็งแรงเหมือนกันครับ ไม้สักจะพบมากอยู่ในทางใต้ทางอินเดียเนี่ยครับลงมาที่พม่าลาวไทย แต่ว่าไม้สักทองที่ฝรั่งเรียกว่า Golden Teak เป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดดีที่สุดในโลกนะครับและยังคงเป็นที่ต้องการมาจนถึงขณะนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากว่ายังพบขบวนการลักลอบตัดไม้สักอยู่ในป่าสารวินล่าสุดนะครับ ปัจจุบันจุดที่พบการลักลอบตัดไม้พยุงจนเรียกว่าสถานการณ์อยู่ในขั้นวิกฤตมีอยู่2จุดนะครับจุดแรกก็จะอยู่ที่เนี่ยครับมาดู บริเวณที่มีการตัดนะครับจุดแรกจะอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างก็คืออุบลราชธานีและก็ศรีสะเกษนะครับและอีกจุดก็คือภาคอีสานตอนบนนะครับภาคอีสานตอนบนจะอยู่ที่นครพนมมุกดาหารบึงกาฬ สกลนครโดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติภูผายนที่สกลนครนะครับ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ใน4จังหวัดก็เป็นจุดที่มีการลักลอบตัดไม้พยุงมากที่สุดนะครับล่าสุดทีมข่าว HOT News ลงพื้นที่ไปสำรวจพบว่าจำนวนไม้พยุงที่ลดลงอย่างรวดเร็วเพราะถูกลักลอบตัดก็ทำให้ขณะนี้ไม้ชิงชันที่มีลักษณะคล้ายกับไม้พยุงกลายเป็นที่ต้องการของกระบวนการตัดไม้ไป ติดตามจากรายงานคุณสายชนวัชนุชาครับ
วันนี้เราเข้าไปตรงนี้แล้วจุดหนึ่งเราถอนกำลังออกมา จะทำให้เขา คิดว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาแล้วล่าถอยไปแล้ว ก็อาจจะมีกลุ่มพวกนี้มันจะเข้าไปลักลอบทำต่อแล้วเราก็เลยเหมือนกับเป็นการย้อนสอนย้อนรอยเข้าไป
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนจังหวัดสกลนคร วางแผนให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าย้อนกลับไปตรวจสอบในพื้นที่ป่าเขตอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารโดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เคยตรวจยึดไม้พยุงและเลื่อยโซ่ยนต์มาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าขบวนการลักลอบตัดไม้จะย้อนกลับมาเอาไม้ที่ตัดทิ้งไว้ จากอุทยานแห่งชาติภูผายนเจ้าหน้าที่และทีมข่าวใช้เส้นทางลัดเลาะไปตามเชิงเขาจนใกล้ถึงเป้าหมายซึ่งจากจุดนี้จะต้องจอดรถซ่อนไว้และเดินเท้าขึ้นเขาต่อ
พื้นที่ของภูพยนต์นี่ พยุงนี่จะมีทุกลูกเขาทุกลูกจะมีพยุงเส้นทางมันการลำเลียงมันง่าย มันติดถนนเขาทุกลูกมันจะติดถนน
จุดที่เราเข้ามาสำรวจเป็นจุดแรกเวลาต่อระหว่างภูค้อกับภูทับนกในเขตอำเภอดงหลวงครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ตอนเข้ามานะครับเราสวนกับรถมอเตอร์ไซค์3คันซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นขบวนการตัดไม้ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าระหว่างทางที่เราเดินเข้ามานั้นอาจจะพบร่องรอยการตัดไม้พยุงครับ ร่องรอยแรกที่เราพบคือจุดที่ใช้ก่อกองไฟและชิ้นส่วนซองพลาสติกซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นของขบวนการลักลอบตัดไม้
อันนี้รอยใคร
ของเขา
พวกตัดไม้เหรอ
นี่ผมจับอยู่
ห่างออกไปไม่มากนักเราก็พบกับตอไม้ที่ยังมีร่องรอยถูกตัดไว้ใหม่แต่ยังไม่ได้ขนย้ายออกไป
นี่คือไม้ท่อนแรกที่เราเข้ามาพบและมีร่องรอยเลื่อยแปรรูปทิ้งไว้ไม้ท่อนนี้คือไม้ชิงชันซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าอยู่ในตระกูลเดียวกับไม้พยุงครับซึ่งขณะนี้ไม้ชิงชันถือว่าเป็นไม้ที่มีความต้องการมากที่สุดเนื่องจากไม้พยุงหาได้ยากยิ่งขึ้นและไม้ท่อนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าขบวนการลักลอบตัดไม้อาจจะย้อนกลับมาเอาไปอีกครั้ง
จากลายและสีรวมถึงแก่นไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับไม้พยูงทำให้ระยะหลังไม้ที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้ในอุทยานแห่งชาติภูผายนกว่า90%เป็นไม้ชิงชันซึ่งเชื่อว่าอาจนำไปปะปนกับไม้พยูงเพื่อขายพร้อมกัน
หายากแล้ว มันก็เลย มาเล่นไม้ตัวนี้ไม้ชิงชันนี้
ชิงชันนี่
เดียวกัน
ก็คือไม้ตระกูลเดียวกับพยุงเหมือนกัน
ครับ
แต่ราคามันจะไม่แพงเท่า
ครับไม่แพงเท่า
รอบบริเวณนี้ยังพบร่องรอยชักลากไม้และอุปกรณ์ที่ใช้ทำเป็นล้อเลื่อนทิ้งไว้จำนวนหนึ่ง เมื่อพบเพียงร่องรอยเก่าเจ้าหน้าที่จึงเปลี่ยนแผนมาใช้วิธีการสกัดจับตามเส้นทางที่ใช้ออกจากเขตอุทยานซึ่งรถขนไม้จะใช้ช่วงเวลาเช้ามืดปะปนไปกับรถชาวบ้านโดยแผนนี้ใช้วิธีการวางสายลับไว้ที่จุดต้นทางเพื่อระบุลักษณะของรถต้องสงสัยให้เจ้าหน้าที่อีกชุดสกัดจับ และแผนนี้ก็ได้ผลเมื่อสายลับของเจ้าหน้าที่แจ้งว่าพบรถต้องสงสัย3คันแต่เมื่อเราพยายามขอตรวจสอบรถยนต์คันนี้ก็ขับฝ่าด่านทันที
ไปเลยไปเลยไป
เจ้าหน้าที่ขับไล่ตามไปกว่า30กิโลเมตรจนถึงอำเภอดงหลวงรถยนต์ทั้ง3คันก็แยกไปคนละเส้นทางทำให้รถของเจ้าหน้าที่คลาดกับรถคันที่ขับฝ่าด่านตรวจ จนรุ่งเช้าปฏิบัติการครั้งนี้ดูท่าจะล้มเหลวแต่ระหว่างเดินทางกลับเราก็พบกับรถคันนี้ที่ลักษณะผิดสังเกตเจ้าหน้าที่จึงขับไล่ตามทันที คนขับรถที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้ยอมรับว่ารับจ้างขับรถมาจากหมู่บ้านสารแว้เพื่อนำไม้ชิงชันทั้งหมดไปส่งที่หมู่บ้านนาโปในจังหวัดมุกดาหารซึ่งมีรถนำทางอีกคันแต่ขับหลบหนีไปได้
นาโปนี่ไปลงตรงไหน
ผมไม่รู้ครับแต่ว่านาโปเขาจะมีคนมานำอยู่ครับ
มารับไปที่นาโปใช่ไหม
ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าที่ท่านี่คือตรงไหน
ผมไม่รู้จักท่าครับแต่ว่าจะไปในบ้านนาโปครับ
เจ้าหน้าที่นำผู้ต้องหาและไม้ชิงชันของกลางกลับมาดำเนินคดีที่อุทยานแห่งชาติภูผายนซึ่งคืนเดียวกันนั้นชุดเคลื่อนที่เร็วสำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่าก็ยึดไม้ชิงชันได้อีก38ท่อนรวมถึงตอไม้พยุง1ตอในอีกเส้นทางหนึ่งของอุทยาน หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนยอมรับว่าปัจจุบันไม้พยุงในเขตอุทยานเหลือจำนวนไม่มากเพราะระยะหลังที่ตรวจยึดได้มีแต่ไม้ขนาดเล็กเช่นกิ่งหรือตอไม้รวมถึงช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็พบแต่ไม้ชิงชันซึ่งแม้จะมีลักษณะคล้ายกับไม้พยุงแต่ข้อมูลที่ได้จากผู้ต้องหาระบุว่าไม้ชิงชันมีราคา1 ใน 3 ของไม้พยุง มีความเป็นไปได้ว่าไม้ชิงชันกำลังตกเป็นเป้าหมายลำดับต่อไปของขบวนการลักลอบตัดไม้หลังจากไม้พยุงที่มีมูลค่าสูงในตลาดต่างประเทศแต่กลับสวนทางกับปริมาณไม้พยุงในประเทศไทยที่ลดลงอย่างรวดเร็วพัศวีเส้งนนท์ถ่ายภาพสายชนวัชนุชารายงาน
ข้อมูลจากผลการปฏิบัติงานทางด้านการป้องกันปราบปรามของอุทยานแห่งชาติภูผายนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในปี 2557 จากสถิติการกระทำผิดเกี่ยวกับไม้มีค่าทางเศรษฐกิจรวมถึงไม้พยุงตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีที่แล้วถึง 22 เมษายนที่ผ่านมา มีผู้กระทำผิด 316 คดีนะครับ ผู้ต้องหากระทำผิด 115 คนและก็ได้ไม้ของกลาง 22,371 ท่อนนะครับ โดย เราได้เห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วจะเห็นว่าเรื่องของการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับเราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าทีมงาน Hot News ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจส่วนที่กำลังตั้งแต่เมื่อคืนวานนะครับจนผ่านมาถึงช่วงเช้าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมคนร้ายพร้อมยึดของกลางไม้พยุงได้กว่า 40 ท่อนอีกด้านครับสักครู่กลับมา
Warner Brothers Pictures และ Village Roadshow Pictures ภาคภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์สงครามแอคชั่นมหึมาครั้งยิ่งใหญ่แห่งโลกอนาคตทอมครูซ Edge of Tomorrow ซุปเปอร์นักรบดับทัพอสูรวันนี้ในระบบ 3 มิติ IMAX 3 มิติ 4DX และในโรงภาพยนตร์
Top News Variety รายงานข่าวดีมีโหวต
ที่สุดของข่าวประจำวันจะถูกรวมไว้ที่นี่
ที่สุดของนักข่าวจะถูกเลือกให้เป็นผู้รายงานสุดยอดข่าว
ข่าวชิ้นใดคือสุดยอดข่าวประจำวัน
ติดตามชมและร่วมโหวตได้ใน Top News Variety
Top News Variety
ต่อเนื่องจากการลักลอบตัดไม้พยุงที่ศรีสะเกษเมื่อวานนี้นะครับเราตรวจสอบไม้ของกลางที่ยึดได้เกือบ 3,000 ท่อน ที่เพิ่งจับได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วก็เส้นทางถือเป็นการจับที่มากที่สุด ในภาคอีสานนะครับซึ่งไม้ของกลางถูกระบุว่าลักลอบตัดจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักและเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาพระวิหาร วันนี้คุณนริศราคินิมานผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบพื้นที่ล่าสุดในพื้นที่ป่าไม้พยุงกับชุดทหารพรานโดยส่งสัญญาณภาพและเสียงผ่านระบบ 3G ครับ คุณนริศราครับ
ค่ะคุณกิติคะตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่เขตป่าสงวนแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะซึ่งเป็นในหนึ่งในพื้นที่ที่มีการลักลอบตัดไม้พยูงมากที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูสถานการณ์ป่าไม้พยูงล่าสุดในพื้นที่นี้นะคะไปดูในเรื่องของการตรวจยึดไม้พยูงเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาค่ะที่เจ้าหน้าที่นั้นสนธิกำลังกันสามารถยึดไม้พยูงได้ประมาณเกือบ40 ท่อนซึ่งนอกแม้ว่าจะมีจำนวนที่ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่าพื้นที่ที่ตรวจยึดได้เนี่ยอยู่ใกล้กับหน่วยพิทักษ์ป่าโดนอ่าวค่ะ นี่เป็นท่อนไม้พยูงที่ซุกซ่อนอยู่ในป่ายางนะคะโดยใช้วิธีการนำใบไม้มาปิดทับไว้ ของกลางที่พบนะคะเป็นไม้ท่อนยาวประมาณ1ศอกหนาประมาณ4นิ้วเป็นขนาดที่เจ้าหน้าที่ระบุว่ากลุ่มนายทุนยังคงต้องการ การตรวจค้นนะคะพบไม้พยูงประมาณ40ท่อนทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องตรวจค้นพื้นที่โดยรอบและหาตัวเจ้าของของสวนยางมาสอบปากคำโดยจะร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานทหารราบแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้นั้นตรวจสอบไม้พยูงของกลาง เจ้าหน้าที่ระบุนะคะว่า ราคาของไม้พยูงที่พบนั้นจะขายท่อนละประมาณ600 บาทแต่เมื่อไปสู่ในหน้าราคาจะมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นและเมื่อข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็จะมีราคาที่สูงเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวค่ะ ไม้พยุงของกลางที่พบในสวนยางแห่งนี้นะคะจุดนี้ห่างจากหน่วยพิทักษ์ป่าโดนอาวไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะสามารถเดินเชื่อมถึงกันได้ทำให้ทหารนั้นตั้งข้อสังเกตนะคะเหตุใดจึงไม่มีเจ้าหน้าที่ทราบในเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ สำหรับในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะคะอย่างที่ดิฉันบอกว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาพระวิหารค่ะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการลักลอบตัดไม้พยุงจำนวนมากค่ะอย่างที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะเป็นไม้พยุงที่ถูกตัดไปแล้ว เนี่ยค่ะจะเห็นลักษณะว่าจะเห็นตัวโคนอยู่แล้วก็เริ่มที่จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาตรงนี้เองเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะต้นที่งอกขึ้นใหม่ขึ้นมานั้นก็อาจจะเติบโตแล้วก็เป็นที่ยังคงเป็นที่ต้องการของกลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้แล้วก็มีบางส่วนค่ะที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็จะมีลักษณะที่ต้นใหญ่พอสมควรค่ะแล้วก็ถูกตัดไปแล้วด้วย โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็กลัวว่าอาจจะมีกลุ่มที่ลักลอบตัดไม้ นั้นเข้ามาขุดบริเวณโคนเพราะว่าตอนนี้ไม้พยุงเริ่มหายากมากขึ้นทำให้โคนนั้นก็ยังคงเป็นที่ต้องการแล้วก็เป็น ไม้ที่ยังคงมีราคาแพงอยู่นะคะนอกจากตัวของไม้พยุงหรือว่าโคนที่เราพบแล้วนะคะก็ หนึ่งสิ่งค่ะที่ยังพบเห็นได้ง่ายนะคะอันนี้เป็นกระป๋องเครื่องดื่มยาบำรุงกำลังนะคะแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าจะมีภาษาของประเทศเพื่อนบ้านอยู่ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าในส่วนนี้นั้นอาจจะ เป็นกลุ่มกองกำลังที่เข้ามาตัดไม้จากประเทศเพื่อนบ้านตรงนี้ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องมีการลาดตระเวนเพิ่มมากขึ้นนะคะในส่วนของการลาดตระเวนที่ต้องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องเข้มงวดกวดขันในพื้นที่ของ เขตป่าสงวนแห่งชาติเขาพระวิหารนี้นะคะทางด้านของผู้ดูแลเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่หนึ่งในผู้ดูแลก็คือเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะคะวันนี้เราจะมาคุยแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารพรานดูนะคะผู้กองสันติค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เรากำชับเข้มงวดกวดขันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้สถานการณ์เรื่องไม้พยุงใน
ค่ะ
พื้นที่ตอน ใน
ค่ะ
ตอนบนนะฮะเข้ามาเองโดย ลัดเลาะ หลบเจ้าหน้าที่ตามฐานปฏิบัติการต่างๆที่อยู่ชายแดนมา ลัดเลาะเข้ามาหาโดยเฉพาะเลยนะฮะหาแล้วก็ตัด จากสถานการณ์เมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้เลื่อยโซ่ยนต์ตัดเป็นส่วนมากนะครับ แต่จากที่เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายได้ร่วมกันทำงานก็ณเวลานี้ไม่มีเลื่อยโซ่ยนต์จะเป็นการใช้เลื่อยมือเพื่อ ป้องกันเสียงเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ที่ออกลาดตระเวนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน
ค่ะ
นะครับก็จะ ใช้ในการเลื่อยแล้วก็ขนไปฮะ ขนออก
ออก
สู่เข้าประเทศของเขาครับ
อืม
ก็เราก็ลาดตระเวนกันประจำอยู่แล้วนะพื้นที่
ค่ะ
ที่ถามว่าทำไมถึงโดนตัดบางทีเรามาแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะลาดตระเวน ทุกวันทุกค่ำคืนมันก็ คงเป็นไปไม่ได้นะคือการเฝ้าระวังเราก็มาดูอยู่เรื่อยๆครับ จุดไหนที่ลอดสายตาเจ้าหน้าที่เราที่เราออกลาดตระเวนเขาก็จะตัดนะครับ เขาจะทราบจากที่เขาเคย อาจจะมีการปะทะกันบ้างอะไรเขาก็จะจำว่าเจ้าที่เรา ทำงานช่วงนี้นะเขาก็จะปรับเปลี่ยนเวลา เราเฝ้าระวังถึงเช้าเจ้าที่เหนื่อยเมื่อยล้าก็พัก ช่วงนั้นเขาก็จะทำอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวนี้ฮะจะเป็นแบบนั้น
ขอบคุณมากนะคะผู้กอง ค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเขาพระวิหารนะคะที่ยังคงมีการอนุรักษ์รวมถึงมีการป้องกันการลักลอบตัดไม้พยุงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณนริศรานะครับมีข้อมูลจากอุทยานแห่งชาติภูผายนระบุว่าปัจจุบันนี้มีนายทุนนอกพื้นที่ไปจ้างชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านรอบๆอุทยานให้เข้ามาลักลอบตัดไม้ในพื้นที่ครับโดยได้ค่าจ้างตัดและค่าจ้างขนไม้ออกจากป่าในราคาแพงซึ่งได้รับค่าจ้างขนออกจากป่าท่อนละ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับเส้นทางการลักลอบขนไม้เถื่อนก็แสดงเห็นว่าสถานการณ์การลักลอบตัดไม้พยุงแปรรูปเพื่อส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้านกำลังรุนแรงเพราะว่าไม้พยุงมีต้นทางที่ประเทศไทย เมื่อส่งออกไปถึงต่างประเทศได้จะถีบตัวสูงขึ้นเป็น10 เท่านะครับและเมื่อส่งไปสู่ปลายทางที่จีนก็จะแพงขึ้น วันนี้หมดเวลาของ Hot News นะครับพรุ่งนี้เรายังคงติดตามสถานการณ์ขบวนการลักลอบส่งไม้พยุงข้ามแดนจากไทยไปลาวเวียดนามและปลายทางที่จีนกันต่อนะครับคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ